คุณผู้หญิงเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นไร แต่เจ้าไม่เจ็บเหรอ เออ โชคดีที่เจ้าไม่เป็นอะไร เขากล้าปกป้องข้าเช่นนี้เลยเหรอเนี่ย อ๋อ ขอโทษ รีบหลบไปเร็วเข้า เอ๊ะ หืม โอ้ย เจ็บไหมล่ะ ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บเลยสักนิดเดียว จะไม่เจ็บได้อย่างไร ให้ข้ารักษาก็แล้วกัน อ๋อ เจ้าจะใช้เวทรักษาให้เขาใช่ไหม อืม ใช่แล้วล่ะ ก่อนหน้านี้เขารักษาตัวอยู่ แต่ทำไมไม่ยอมรักษาให้เซี่ยหลิงเลยล่ะ ทำไมจู่ๆถึงยอมรักษาเสด็จพ่อกันล่ะเนี่ย ขอบคุณนะ เวทรักษา อืม นางกลัวว่าตัวเองจะสามารถดึงดูดพลังเวทมนต์ออกมาได้ จะส่งผลต่อการรักษาของโซอีเอเดน ปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว 7 ขวบ 7 ขวบแล้ว ยังไม่มีพลังเวทอีกเลย โซอีเอเดนอายุ10 ขวบได้ฝึกฝนสัตว์อสูรออกมา ได้เป็นนักเวทขั้นสูงตอนอายุ13และได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิโลโล ตอนเขาอายุ17 ปี แต่ไม่คิดเลยว่าตอนเขาอายุ7 ขวบจะไม่มีพลังเวทเลยสักนิด เวทมนต์ข้าไม่ เสด็จพ่อของข้าบอกว่าข้าไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ ข้าเป็นแค่เศษสวะ เศษสวะเหรอ ความเร็วในการฝึกแบบนี้ถ้าเป็นคนไร้ประโยชน์แล้วก็ เกรงว่าพื้นที่แห่งนี้คงจะไม่มีอัจฉริยะแล้วล่ะ ไร้สาระ เจ้าไม่ใช่ขยะสักหน่อย เจ้าน่ะเก่งมากเลยรู้ไหม ถูกดูดซับไปแล้วจริงๆด้วย ข้า พ่อ เรียก อยู่ๆก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเขาว่าอะไรดี เรียกว่าเสด็จพ่อก็คงแปลกๆ เรียกว่าเอเดนยิ่งแปลกขึ้นมาอีก พี่ชายท่านนี้ ท่านพี่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะ ข้าเก่งมากจริงๆเหรอ ข้าว่าเจ้าเก่งมาก เจ้าก็ต้องเก่งมากสิ ในอนาคต เจ้าจะกลายเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพลัง อย่าพูดจาเหลวไหลสิ เสด็จพ่อของข้ามีโอรสอยู่30กว่าคน แล้วข้ายังเป็นเด็กและอ่อนแอด้วย เสด็จแม่ก็ไม่ชอบข้า ข้าจะเป็นฮ่องเต้ได้อย่างไร30 โอรสหลายคน สุดยอดไปเลยนะ ไม่ว่าเจ้าจะมีพี่ชายน้องชายกี่คนก็ช่างเถอะ ยังไงซะเจ้าก็เก่งสุดๆไปเลยนะ <laughs> แต่ว่า ข้าอายุ7 ปีแล้วยังไม่มีพลังเวทเลยสักนิด เรื่องนั้น ที่แท้เสด็จพ่อตอนเด็กก็น่าเวทนามากจริงๆ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเจ้าใช้เวทไม่ได้ข้าจะสอนเจ้าดู ได้สิ ว้าว คิดไม่ถึงว่าตอนเด็กเสด็จพ่อยิ้มแล้วจะน่ารักและงดงามเช่นนี้ งั้นข้าจะสอนเจ้าเองนะ เหมือนกับข้า แบบนี้ไง แบบนี้ เอ๊ะ จากนั้นก็แบบนี้อีก แบบนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมล่ะ ทำได้หรือยัง แน่ใจนะว่าเมื่อกี้คือการสอนน่ะ ที่แท้เวทมนต์ก็มีมาอย่างนี้นี่เอง <coughs> เอาละ อะ เจ้าเก่งจังเลย สมแล้วที่เป็นเสด็จพ่อของข้าน่ะ รอระหว่างพวกเขาสองคนมีรหัสโมสเหรอ เมื่อกี้เจ้าไปสอนอะไรมาทำไมเขาถึงทำได้ โอ้ ระวัง เอ้ย ข้า อย่างที่คิดไว้จริงๆก็ยังไม่ได้ <laughs> ข้าเป็นเหมือนที่เสด็จพ่อพูดไว้จริงๆข้าเป็นเศษสวะ <laughs> ไม่ใช่นะ ทำยังไงดีล่ะ คือว่า เจ้านี่มันร้ายกาจจริงๆไม่ร้องนะ แม้กระทั่งน้องสาวที่อายุน้อยกว่าข้ายังเก่งขนาดนี้แต่ข้ากลับทำไม่ได้ข้ามันไม่ได้เรื่องจริงๆ โซอีเอเดนในช่วงที่เป็นทารก คงจะอ่อนแอเกินไปละมั้ง ไม่ใช่ เฮ้ เจ้าอย่าจ้องเข้าแบบนี้สิ จ้องเหรอ ภาพนี้ดูเกย์แปลกๆ แต่จะว่าไปแล้ว ปกติไอ้ราชานั้นก็ชอบแกล้งข้าแบบนี้นี่นะ ตอนนี้เห็นเขาโดนคนอื่นชกต่อยน่าขำจริงๆ <laughs> ทำอะไรเนี่ย ก็แค่อยากลองดู ร่างกายอายุ3 ขวบยังเล็กเกินไปจริงๆไม่สามารถมองข้ามเขาได้แม้แต่ร่างกายก็ยังไม่พอที่จะเทียบเท่าเขาได้ ไม่งั้น ข้าก็อยากจะง้อไอ้ราชานั้นเหมือนกัน วางข้าลงได้ไหม ไม่ได้ ทำไมล่ะ นี่เจ้าจะทำอะไรเนี่ย เขามีปัญหานิดหน่อย เราจะต้องดูเขาให้ชัดเจน จับตาดูเขาให้ดีๆหน่อยสิ เออ อะ เออ คุณผู้หญิงระวัง อ้า เสียเอียว ผนึกจริงๆด้วย รวบรวมพลังเวท ทำลาย ชั้นล่างหอคอยแห่งความหวัง เกิดแผ่นดินไหวเหรอ เอ๊ะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เอ๊ะ ฮะฮะคุณชายลูอิสตกใจหรืออย่างไร คุณชายลูอิสไม่ต้องกลัวนะ เนอะนี่มัน อืม